สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Fighting Fish ชลบุรีนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับ ไปทดลองทำน้ำเขียวสำหรับเลี้ยงไรแดงมาโครนะครับ ช่วงนี้จะทำเกี่ยวกับไรแดงแล้วก็ปลากัดเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่าพอดีช่วงนี้ลูกปลาที่ผมทำการเพาะเนี่ยเริ่มโตแล้วนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือผมได้ไรแดงมาเพื่อทำพันธุ์นะครับ จากเพื่อนของผมนะครับ ก็เลยอยากจะทำน้ำอาหารสำหรับเลี้ยงไรแดงนะครับ ให้มันขยายพอมีให้ลูกปลากินนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าจะเป็นสูตรอะไรนะครับ ไปติดตามรับชมได้ในคลิปเลยครับตอนนี้นะครับก็มาอยู่ที่อุปกรณ์ที่ผมจะทำแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นน้ำที่ผมเตรียมเอาไว้นะครับ อันนี้ก็คือเปิดออกมา เลยประมาณ 2-3 ชั่วโมงแล้วนะครับ อันนี้ก็คือถือว่าไม่ได้พักแล้วกันนะครับ สูตรเนี่ยจะมี 2 อย่างด้วยกันนะครับ อุปกรณ์ที่จะใช้นะครับ ก็มี 2 อย่างนะครับ ก็คือตัวนี้จะเป็นอามิอามินะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นปุ๋ยยูเรียนะครับ สูตรนี้จะมาทดลองเนี่ยจะใช้1ต่อ 1นะครับ ก็คืออามิอามิผมจะใช้ 1 ช้อนนะครับ แล้วก็ปุ๋ยยูเรียผมก็จะใช้ 1 ช้อนเหมือนกันนะครับใส่ไปเลยนะครับ 1 ช้อน เพื่อความรวดเร็วนะครับ สูตรนี้ที่คนเขานำมาลงเนี่ยมันจะมีหัวเชื้อนะครับ แต่ผมไม่มีนะครับ ไม่มีหัวเชื้อนะผมจะทำแบบไม่มีหัวเชื้อนะครับนะครับยูเรีย 1 ช้อนนะครับเสร็จแล้วก็ทำการคนนะครับ คนให้ปุ๋ยยูเรียมันละลายนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะเอาไปตากแดดไว้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณที่ผมตั้ง ทดลองทำน้ำเขียวนะครับ อันนี้จะมีอยู่ถังหนึ่งถังนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกสูตรหนึ่ง อันนี้ทดลองทำมั่วๆนะครับ ก็ผมทำเนี่ยจะไม่มีหัวเชื้อน้ำเขียวนะครับ อันนี้ก็เป็นสูตรใหม่ของเรานะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันครับว่า มันจะเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับ การทดลองนี้นะครับ ตอนนี้นะครับผ่านไป1วันแล้วนะครับ กับสูตร น้ำเขียว ใช้ อาหาร2อย่างนะครับ คน นี่ใช้ อามิอามิกับ ปุ๋ยยูเรียนะครับ สีน้ำก็เหมือนจะค้ำลงไปหรือเปล่า ครับ อันนี้ เป็นสูตร ใส่กี่อย่างไม่รู้3อย่าง4อย่างนะครับ อันนี้ไม่มีน้ำ ไม่มีหัวเชื้อน้ำเขียวนะครับ นี่ทำแบบไม่มีหัวเชื้อน้ำเขียว สี ดูเหมือนว่าสีมันเริ่มจะค้ำ นะครับ เริ่มจะค้ำแล้วนะครับ จะใช้ได้หรือเปล่าไม่รู้ นี้ไม่มีหัวเชื้อนะครับ ทำแบบไม่มีหัวเชื้อ ไม่เคยทำน้ำเขียวได้เลยนะครับ ตั้งแต่เลี้ยงปลามานะครับ ในวันที่1นะครับ อันนี้สูตรนี้นะครับ อันนี้ประมาณวันที่3แล้วมั้ง ทางนี้จะได้กลิ่นแอมโมเนียนะ แต่ทางเนี้ย ไม่เหม็นแล้ว มันเริ่ม จะไม่ค่อยเหม็นแล้วครับ2วันแรก มันจะมีกลิ่นอยู่นะ ใช้หลายอย่างครับ อันนี้สูตรมั่ว ถ้าเกิดว่า ได้น้ำเขียวก็โชคดีไปนะครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวมาติดตามสูตรนี้ดีกว่านะครับ โอเคครับวันนี้นะครับก็เป็นวันที่2แล้วนะครับ สี มันก็ จะออกเหลืองๆแล้วนะครับ อันนี้ ยังไม่ได้คนนะครับ ส่วนถังมั่วสูตรนี่ออก เขียวนิดๆเขียว มันเขียวหรือเปล่า นะครับ กลิ่นใช้ได้เลยครับ อันนี้ก็ยังไม่เขียวนะครับเข้าวันที่2โอเคเดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อไปนะครับ ตอนนี้นะครับก็เป็นวันที่3แล้วนะครับ กลิ่นแรงใช้ได้เลย อันนี้ก็ มั่วสูตร ถังมั่วสูตรนะครับ ถังนี้ กลิ่นแอมโมเนียค่อนข้างแรงครับ เศษไม้ออก ไก่มาคุยนะครับบริเวณนี้ โอเคครับตอนนี้ก็ยังไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่นะครับ มาติดตามกันตอนต่อไปครับ วันนี้ก็จะเป็นวันที่4แล้วนะครับ ปรากฏว่ายังไม่เขียวนะครับ ใส่สารอาหาร2อย่างนะครับยังไม่เขียว ไม่เขียวเพราะมันไม่มีน้ำเขียวหรือเปล่าก็ไม่ทราบครับ อันนี้สูตรมั่ว ก็ยังไม่เขียวเหมือนกัน กลิ่นใช้ได้เลยครับ ถังนี้จะมีกลิ่นแอมโมเนียค่อนข้างแรงนะครับ เรามาติดตามกันต่อไปนะครับว่าจะเขียวจะสำเร็จหรือเปล่านะครับ ครับตอนนี้ นะครับก็ผ่านมา วันที่ อันนี้เป็นวันที่5แล้วนะครับ อันนี้ย้ายที่นะครับ เพราะ ตรงนั้นมันตอนเช้าแดดจะไม่โดนนะครับ ก็ยังไม่เขียวครับ สงสัยต้องพึ่งหัวเชื้อนะครับ แต่ทางนี้สีเข้มขึ้นนะครับ โอเค เดี๋ยวมาติดตามผลต่อไปครับ ตอนนี้นะครับก็เป็นเวลา 10 วันแล้วนะครับ ปรากฏว่า สูตร 2 อย่างนะครับ มันไม่เขียวนะครับ แต่สูตรมั่วนี่นะครับ เขียวใช้ได้เลยครับ อันนี้เดี๋ยว ผมจะมาบอกอีกทีนะครับว่ามันใช้อะไรบ้างนะครับ มันไม่มีหัวเชื้อน้ำเขียวด้วยนะครับ ทดลองทำอย่างหนึ่งแต่ได้อีกอย่างหนึ่งนะครับ สูตรนี้มั่ว อันนี้ไม่เขียวครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาติดตามกันต่อไปนะครับว่า มันจะได้หรือไม่ได้เรื่องยังไงนะครับ อันนี้ 10 วันเอง เดี๋ยวลอง 14 วันนะครับ 2 สัปดาห์นะครับ โอเคครับ
โอเคครับ ตอนนี้นะครับก็ครบ 14 วันแล้วนะครับ อันนี้เป็นถังมั่วสูตรนะครับ น้ำ เขียวมากเลยครับ เดี๋ยวผมจะบอกสูตรอันนี้ให้นะครับ สูตรมั่วเนี่ย <laughs> นะครับว่าผมใช้อะไรไปบ้างนะครับ แล้วนี่นะครับ มันเขียวเหมือนกันนะครับ อันนี้คือเริ่มทำจาก ไม่มีน้ำเขียวเลยนะครับ ถ้าเกิดว่ามีน้ำเขียวเนี่ยมันก็คงจะเขียวเร็วกว่านี้นะครับ แต่ว่า อันเนี้ย คือมันอย่างเงี้ย ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะทำการทดลองเลย เอาไปเลี้ยงไรแดงนะครับ ทั้ง2สูตรเลย ว่ามันจะได้ผลหรือเปล่านะครับ โอเค อันนี้ก็เตรียมมาแล้วนะครับ เตรียมโหลมา2โหลนะครับ เดี๋ยวจะตักใส่เลยนะครับ เอาฝั่งนี้ก่อนนะครับ ฝั่ง สองอาหาร2อย่างนะครับ ใส่ไป นะครับ ใส่ไปสองถ้วยตวงนี่นะครับ อันนี้ก็2ถ้วยเหมือนกัน นี่ อันนี้ไม่มีกลิ่นแล้วนะครับไม่มีกลิ่นแอมโมเนียแล้วนะครับ บางคนไม่รู้นะครับกลิ่นแอมโมเนียเป็นไง ก็ ง่ายๆเลยครับ ลองเอา ปุ๋ยยูเรียครับใส่ขวดแล้วก็ดมดูครับนะครับคือกลิ่นอันนั้นเลยครับคือกลิ่นแอมโมเนียนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปทดลอง ปล่อยไรแดงกันครับนี่น้ำ จะต่างกันนิดหน่อยนะครับ อันนี้ก็เท่ากับว่าถ้าเกิดว่าได้ผลเนี่ยเราก็จะได้อันนี้เป็นหัวเชื้อนะครับ แล้วอันเนี้ย ต่อไปมันก็จะเขียวเข้มน่าจะเขียวเข้มกว่านี้นะครับทางเนี้ย โอเคเราไปปล่อยไรแดงกันดีกว่าครับไปครับ อันนี้นะครับก็จะเป็น ที่เพาะไรแดงนะครับสูตรไม่ใช้น้ำเขียวนะครับนี้ด้วยอาหาร2อย่างนะครับคือ อาหาร ปลาดุกกับอาหารลูกไก่นะครับแล้วก็กรองเอาแต่น้ำนะครับ เดี๋ยวเราเอาไรนี้เนี่ย ไปใส่เลยนะครับ จะพยายามตักให้มันเท่ากันนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเอาใส่ ในอันนี้ก่อน เพิ่ม ถ่ายมือเดียวก็จะยากนิดนึง นะครับ โอเค นี่นะครับ ถังอันนี้ ถ้าเกิดมันแตกตัวเนี่ยถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ
นี่นะครับโหลทางซ้ายมือนี่ นะครับก็จะเป็น สูตรอาหาร2อย่างนะครับคืออามิอามิกับปุ๋ยยูเรียนะครับ ส่วนทางด้านนี้จะเป็น สูตรมั่วนะครับ เดี๋ยวมาติดตามชมกันครับว่า จะเป็นอย่างไรนะครับ โอเคครับตอนนี้นะครับก็เป็นวันที่2นะครับ สูตรมั่วนะครับ อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ อันนี้สูตรฝั่งนี้จะเป็น2อย่างนะครับคืออามิอามิกับ ปุ๋ยยูเรียนะครับ อันนี้น้ำก็จะ จางลงเร็วนะครับเพราะไม่มีหัวเชื้อนะครับ การแตกตัวก็นี่นะครับ ค่อนข้างดีนะครับ จะ ดูฝั่งนี้ครับ ไม่ทราบว่าจะเห็นกันไหมนะครับ มันมีตัวเล็ก แตกตัวเป็นตัวเล็กอยู่นะครับ สูตรนี้ก็พอใช้ได้นะครับ แต่มันยังไม่เขียวมากนะครับ มาดูด้านบนครับ จะไม่ค่อยเห็นนะครับ แล้วมาดูสูตรมั่วครับ อันนี้เป็น สูตรมั่วนะครับ อันนี้สูตรเนี้ยจะมี อาหารปลาดุกนะครับ อาหารลูกไก่ ปุ๋ยนาสูตรเสมอนะครับ แล้วก็ปุ๋ยยูเรียนะครับ ทำก็เป็นน้ำเขียวนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านบนครับ นี่นะครับ สูตรนี้ใช้ได้เลยครับ ตั้งใจจะทำสูตรหนึ่ง <laughs> แต่ได้อีกสูตรหนึ่งนะครับ อันนี้ถ้าเกิดว่าใคร ไม่อยากทำสูตรเนี่ย มันใช้เวลานานนะครับ ผมก็แนะนำนะครับ สูตร อาหารไก่นะครับ กับ อาหารปลาดุก แล้วก็ใส่ปุ๋ยนานะครับ ของผมที่ใช้อยู่เนี่ย ก็ใช้สูตรนี้นะครับ คือไม่ต้องทำน้ำเขียวนะครับ ไม่ต้องรอทำน้ำเขียวเลย ก็แตกตัวดีเหมือนกันนะครับ นี่เดี๋ยวดูให้ดูเหลี่ยมนี้ สูตรนี้แตกตัวดีเหมือนกัน นี้ทำจากไม่มีน้ำเขียวนะครับ สูตรนี้ ถ้าเกิดมองด้วยตาเปล่าเนี่ย จะเห็นเลยนะครับว่า ไรแดงเยอะมากครับ แต่เนี่ยถ่ายในกล้องเนี่ยจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูสูตรที่ผมใช้เลี้ยงตอนนี้นะครับ คือไม่ต้องทำน้ำเขียวนะครับ มันเสียเวลาครับ นี่นะครับ นี่ อันนี้นะครับ เป็นสูตรที่ผมบอกนะครับ คือ
อาหารไก่2ช้อน อาหารปลาดุก1ช้อน แล้วก็ใส่ ปุ๋ยนาสูตรเสมอนะครับ ไป สัก 5-6 เม็ดนะครับ
แล้วก็กรองเอาแต่น้ำนะครับ กรองเอาแต่น้ำจริงๆเลยนะครับ คือไม่ให้มีเศษ ติดมาเลยนะครับ เนี่ยอันนี้ผมทำไว้2ถังนะครับ เห็นไหม อันนี้คือผมไม่ได้ รอให้เป็นน้ำเขียวเลยนะ เนี่ย นี่2ถังนะครับ นี่นะครับ ที่ผมบอกครับอันนี้ก็คือ กรองเอาแต่น้ำนะครับ ตอนนี้นะครับมาดูในเวลากลางคืนบ้างนะครับนี่นะครับสูตร มั่วนะครับอันนี้ ดูครับ นี่ ไรแดงเยอะมากครับ ไม่ทราบว่าเห็นไหมนะครับนี่ ทำน้ำเขียวจาก ไม่มีหัวเชื้อนะครับ อันนี้จะเป็น อาหาร2อย่างนะครับ จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ มีแตกตัวนะครับแต่ว่าไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่อันนี้เยอะมากครับ นี่ทำน้ำเขียวจากไม่มี หัวเชื้อนะครับ แต่ผมว่ามันก็เสียเวลาครับสู้สูตร ที่ ไม่ใช้น้ำเขียวไม่ได้นะครับ เดี๋ยวไปดู ในส่วนที่ไม่ใช้น้ำเขียวบ้างครับในเวลากลางคืนครับ นี่ครับ อาจจะไม่เยอะเท่ากับ ที่ทำน้ำเขียวนะครับแต่ว่า มีให้ปลากินแน่นอนครับนี่สูตรนี้ อันนี้เป็นสูตร น้ำใสนะ เดี๋ยวมาดูอีกถังหนึ่งครับ อันนี้ปิดไว้กัน ยุงลงไปไข่นะครับ2โลนั้น ยุงไปไข่เรียบร้อยนะครับ อันนี้ไม่ได้เป็นน้ำเขียวนะครับคือทางนี้เป็นตะไคร่ อันนี้ก็แล้วแต่เลยนะครับ ใครชอบสูตรไหนก็ สามารถเอาไป ปรับใช้กันได้ครับ ใช้ได้ทั้งน้ำใสแล้วก็ ใครอยาก จะทำน้ำเขียวก็ตามที่ผมบอกไปเลยนะครับ โอเคครับ คลิปนี้นะครับก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สูตร ที่ผมทดลองเนี่ยมันสามารถใช้ได้นะ แต่ถ้าเกิดว่ามีน้ำเขียวเนี่ยมันก็จะดีนะครับ คงจะเป็นเร็วขึ้น แต่ทีนี้ผมไม่มีครับ มันจะเสียเวลาในการทำค่อนข้างนานนะครับ ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากเสียเวลาทำน้ำเขียวเนี่ย ก็แนะนำสูตรที่ผมบอกเลยนะครับ สามารถใช้ได้จริงนะครับ ไม่มีแดดก็ได้นะครับ แต่อันเนี้ย ที่ผมตั้ง ถังไว้เนี่ยคือตั้งตากแดดไว้นะครับ แล้วตอนนี้เป็นหน้าหนาวเนี่ย ก็คือแดดไม่ค่อยมีนะครับ มันก็แตกตัวดีครับใช้ได้นะครับ โอเคครับ คลิปนี้นะครับผมก็ขอลาไปก่อน ถ้าเกิดใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมนะครับช่วย กดไลค์นะครับ แล้วก็ช่วยกดติดตามช่อง Fighting Fish ชลบุรีด้วยนะครับ ตอนนี้ผมก็จะทำ เกี่ยวกับ ปลากัดเยอะหน่อยนะครับ เพราะตอนนี้ ผมทำการเพาะ ปลากัดไว้1คอกนะครับ ก็จำเป็นจะต้องหาอาหารเพื่อให้ ปลาเนี่ยมีลูกปลาเนี่ยมีอาหารกินนะครับ โอเคครับ คลิปนี้นะครับผมก็ขอลาไปก่อน ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับผม